สวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านทุกทีนะครับกับสวัสดีช่วงเช้าๆครับ สำหรับเช้านี้ก็สิพาพี่พี่น้อง เยี่ยมชมนะครับ วิธีการ เลี้ยงหอยแบบง่ายๆนะครับสำหรับท่านใดที่ มีพื้นที่บ่หลายก็สามารถเฮ็ดได้ครับเพราะว่า เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนี่เป็น เลี้ยงง่ายดีพี่น้อง เลี้ยงง่ายๆนะครับ สำหรับพื้นที่น้อยๆเราก็ใส่ มีโบกนะครับใส่โบกใส่ผ้าปูก็ได้ครับพี่น้องคือพื้นผ้า มา กางหรือมาเฮ็ดบ่อนะครับ เลี้ยงง่าย ขยายได้เร็วนะครับแพร่ได้ไว เป็นสังเกตเบิ่งไข่เขาพี่น้องขึ้นมาไข่แต่เฮาก็ต้อง สองมือสามมือเฮาต้องล้างเทื่อนึงนะครับ อาหารการกินก็คือกินง่ายๆนะครับจะเป็นใบ ผักฮุ่งใบกล้วยใบ ผักใบหญ้านะครับสารพัดอย่างครับเขากิน เลี้ยงง่ายนะครับพี่น้องก็อยากให้พี่ให้น้อง เข้ามา เบิ่งนะครับนี่คือวิธีการ เพาะไข่เขาครับขยายเขาก็สิได้หลุดรอดลงนี่ครับส่วนไข่น้อยลูกน้อยตัวน้อยเขา เฮาก็คือ ต้องใช้น้ำนะครับป้องกัน มดที่จะมาเจาะนะครับทำลายไข่เขา นี่คือ วิธีการเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับขยายพันธุ์ได้เร็ว เวลาเขาไข่แล้วเขาก็เก็บไข่เขาออกมา เพาะพันธุ์ขยายต่อนะครับสำหรับ เพื่อนๆทุกคน พ่อพี่น้องอยากให้เลี้ยงวัตถุอยู่กินครับ